สวัสดีทุกคนอีกน้องช่อง NAYAW เช่นเคย ตอนนี้ก็ใกล้สิ้นเดือนมีนาแล้วแกอาทิตย์หน้าก็เมษาแล้ว ซึ่ง1เมษาคือวันอะไร April Fool's Day และ Riot เขาก็มีธรรมเนียมที่ว่าวันทุกวัน April Fool's Day เขาจะปล่อย skin นะเนาะ อย่างที่เห็นบางปีเขาก็จะปล่อย skin เป็นเนี่ย Cat and Dog ซึ่งเป็น skin เซตที่ฉันชอบมาก บางตัวยังไม่เข้า Wild Rift นะ เช่นยูมิ แก ฉันอยากให้เข้ามากที่สุด น่ารัก เอฟเฟกต์น่ารักมาก หรือบางช่วง April Fool's Day เขาก็จะปล่อยเป็นแบบเซต skin แบบพวกอาชีพอะแก เป็นพาลงเป็นคนนู่นนี่อะไรนั่นไป ที่เคยมีใน Wild Rift ก็จะเป็นมุนโดที่เป็นใส่สูทอะแก นั่นแหละ อันนั้นก็คือในเซตนี้ แล้วก็จะมีเซตอาหาร ซึ่งปีที่แล้วอ่ะใน PC ใน L ใหญ่อะเนาะ LPC ก็จะมีทวิสที่เป็นหัวชีส และปีนี้ของ Wild Rift ลดมากมี 2 ตัวซิงเลยจ้ะ ของ PC เหมือนจะมีเยอะ แต่ของ Wild Rift เข้าแค่2ตัวแก นั่นก็คือ Pizza Delivery Sivir แล้วก็ตัวใหม่ Guess Who Poppy ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแกว่า จะเป็นยังไง มาเริ่มกันที่ Pizza Delivery Sivir โอ้ยแต่ลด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  ขี่สกูตเตอร์มาเวอร์อุยตะ แก เครื่องหน้าทำถึงมาก แต่งหน้าที่ไหนอะหนู Sivir ปัวโตริโกเวอร์ คุณละติละใจเกิน เป็นอกเอวโพ กูที่สุด เสื้อท่อนบนเป็น crop มีปก โชว์ดือโชว์ไหล เราเป็นกางเกงขาสั้น คือแบบ Y2K เกิน แอะ Y2K เกิน แล้วเปลี่ยนกงจากเป็นพิซซ่า สับ เข้าตีมเข้าอะไรหน้าสวยมากแก ขอยัดเกียรติปอยผมด้านขวาเนาะที่หลุดออกมา แต่หน้า แต่งหน้าที่ไหนลูก ปากนั้นฉีดฟิลเลอร์นะรู้เลย เพราะแอบเป่งอยู่ แอบจะลืออยู่ แกคือโมเดลมันไม่ได้มี detail อะไรมากนะ แต่ว่ามันเป็นแบบใหม่แบบสับแบบทำถึง เป็นโอ้ยลดอะเป็นสายอาชีพที่ลด skin สายอาชีพที่ปัง I love มาก คิ้วโก่งเวอร์ นี่ชอบ ขอดู recall ซิ โอ้น่ารัก recall เป็นขี่สกูตเตอร์กลับเวอร์ เฮ้ย I love ว่ะแก นี่โมเดลใจมาแล้วนะ โมเดลคือ โอ้ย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 แกสังเกตอะไรไหม แกดูหน้านี้นะ อันนี้คือหน้าเปปเปอโรนี่นะ แต่ก่อนอันนี้มันเป็นหน้าเห็ดแกคือพิซซ่าคือ random เปลี่ยนหน้าได้เองเหรอหรือยังไง คือเวอร์นะ คือเวอร์เกินนะเอฟเฟกต์ฉ่ำอยู่นะเป็นชีสกระจายพร้อมกับหน้าที่กระจุยออกมา <laughs> คือที่สุด แกหน้าเปลี่ยนอีกแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็น feel Hawaiian เพราะว่ามีสับปะรด เนาะดูดิ ใช่ไหม สับปะรดกับแฮมไหม เฮ้ยรส I love แล้วชุดมันโอ้ยแกชุดมันดีนะคือมันแปลกๆใหม่ๆดีอะ เป็นแบบ detail ไม่ต้องเยอะ เป็น chill ๆล่อเป็น feel ชีละลาย แล้วมีเห็ดชาปิยอง เฮ้ยรสอ่ะ ติเห็นชัดเห็นแจ่ม ชอบมันเป็น feel วิ่งวิ่งเหมือนเรารีบไปส่งพิซซ่า <laughs> แล้วมีเห็ดมีอะไรกระจายเวอร์ I love มาก นี่ชอบ skin สายปั่นอยู่แล้ว มัน feel แบบเขามันเหมือนไอ้ดราเวนหัวโตแก <laughs> มันเป็นปั่นๆอย่างนั้นนะเนาะ แล้วรู้สึกเขาเปลี่ยนไอ้กงจักรเป็นพิซซ่ามันดูแบบไม่หลุดตีมเขาเรียกอะไรอะไม่ได้ดูแปลกอะ ดูลงตัวเข้ากับ Sivir มาก เฮ้ยเอฟเฟกต์ดีอะ อันนี้เป็น feel skin ขายขำที่ดีนะแก อย่าไปเล่น นี่ชอบมาก และชอบที่หน้าพิซซ่ามันเปลี่ยนด้วยแก I love แล้วประเด็นคืออะไรแก เราดูให้ดีนะ คืออะไรแก มีสีโคม่าไปอีก แล้วแกดูสี พางชมพูเกิน แม้ว่าอันนี้จะดูเหมือนพี่จะเทยแต่คือ love ปากจะลืมมาก ผมชมพูวิกแน่นอนคือไม่ต้องสืบถ้าผมสีนี้วิกแน่นอน หมวกเสื้อถุงน่องชมพูไปหมด ลดสีโคม่านี้ลด ซึ่งเป็นสีตัว secret ด้วย คือต้องซื้อทั้งเซ็ต อีไลออดมันหัวหมอมันรู้ดีว่าพวกจะเทยมันชอบอะไรอย่างงี้อยู่แล้วสีชมพูอ่ะ โอ้ย main Sivir ก็เตรียมเลยจ้าเสียตังค์ ที่สุด ส่วนสีอื่น ไม่ต้องพูด บูด อันนี้ผมสวย แต่สีชุดไม่ต้องพูด อันนี้ feel หม่าล่า feel พิซซ่าหน้าหม่าล่า อันนี้เหมือน feel ปั๊มน้ำมันมากกว่า จะเป็นร้านพิซซ่าเนาะ อันนี้ขอไม่พูด no comment แอดแอดแอดม่วงเหลืองไปเลย คู่ตรงข้ามแต่ผมสวย อันนี้เหมือนไม่มีสีจะลง งง โอเคแก ว่างอะแล้วสเปซคือเข้าธีมเกิน feel แบบว่า เออติ้งนองมาถึงแล้วเด้อ พร้อมส่ง I love มาก ทุกอย่างเข้าธีม เอ้ย แอบเห็นอามูมูอยู่ข้างๆ กับข้างหลังคืออะไร กาลิโอดิ กาลิโอชุดส่งไก่อะดิ <laughs> เป็นส่งไก่อะดิ คอสเพย์ส่งไก่อะดิ ของปีอื่นนะเนาะ แต่นี่ชอบมากเลยว่ะแก Sivir นี้ ฉันพูดเลยนะ ถ้าสมมติว่ามีท่าออกจากบ้านอะเป็น feel แบบขี่สกูตเตอร์ออกมาเผลอๆมี9มี10นะจ๊ะ มีถึง10นะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้ไม่มี แล้ว detail ชุดก็ไม่ได้เยอะเนาะ งั้นก็เอาไป 8.5 ก่อนแก แต่ถือว่าสูงมากสำหรับ skin แบบขายขำ skin เซ็ตขายขำอะเนาะ แต่ love มากเข้าธีมเข้าอะไร ต่อไปไปดูลูกสาวตัวใหม่กับ Guess Who Poppy เออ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 เป็น feel แบบเซตของเล่นเนาะ เอากระดาษลังกระดาษอะไรมาทำเป็นเกราะทำเป็นหมวกทำเป็นคออุ้ยคอเหมือนเป็นดินสอปะด้ามอ่ะ อุ้ยผมน่ารักมากเลยว่ะแก อุ้ยต้มหูก็เป็น feel เอากระดาษลังมาต่อเออทุกอย่างเหมือนเข้าธีมเนาะ เอากระดาษลังมาทำเป็นต้มหูมีสนับเข่าด้วย <laughs> น่ารัก เออเออด้ามคอนเป็นดินสอแก ดินสอยักษ์ อุ้ยโลกข้างหลังก็เป็นกระดาษลัง อุ้ยอุ้ยน่ารักมากเลยอะสีน่ารักผมแต่แอบไม่ชอบสีเขียวอะไม่รู้ทำไม มาดูตุ่นๆแก ลองมาดูวายนี่ไม่ชอบสีโมเดลเลยอะในเกมอะเมื่อกี้ข้างนอกเมื่อกี้ดูสวยกว่านะรีคอลน่ารักแกเมื่อกี้วายเอฟเฟกต์แกเอฟเฟกต์น่ารักอะอุ้ยโลกก็สีสวยเอฟเฟกต์น่ารักแกแต่เสียดายสีโมเดลตัวว่ะ มันดูตุ่นๆเหมือนของเล่นเก่าๆปะแก แกรู้สึกไหม คือด้วยความที่มันเป็นเซตแบบของเล่นอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นสีแบบสดใสหน่อยเนาะ คือเข้าใจแหละว่าสีตัว Poppy เป็นสีแบบม่วงม่วงอมสีซีดๆอะแต่ว่าสีอย่างอื่นมันน่าทำให้แจ่มๆปะอุ้ยแต่เอฟเฟกต์น่ารักมากเลยอะแก เสียดายอุ้ยเอฟเฟกต์คือถูกจริตฉันมาก โอ้ยปล่อยออร่าสีรุ้งแล้วเป็นดาวเป็นอะไรกระจายอะ แกรู้สึกไหมว่าเอฟเฟกต์มันเหมือนเซตไอเนี่ย Garden Party เนาะ คล้ายๆเนาะ อุ้ยน่ารักมากเลย อุ้ย อุ้ยอันนี้น่ารัก โอ้อันนี้ยิ่งเหมือน Garden Party เลยแกแบบ มีความเป็นสีรุ้งมีเอฟเฟกต์ดาว กระจายออกมาแล้วก็มีเห็นปะมีริบบิ้นอะไรเงี้ย feel เดียวกันเนาะกับเซตนั้นน่ะ อุ้ย เอาละลอด เอาละเอาละเอาละ อุ้ยเป็นกล่องด้วยความที่ Poppy อ่ะเป็นคนเอฟเฟกของ ultimate อ่ะมันเล่นใหญ่อ่ะ ก็เลยพอเป็น skin มันเลยดูแบบดูฉ่ำดูคุ้มเนาะ อุ้ยน่ารักมากเลยว่ะโอ้เสียงเอฟเฟกก็น่ารักแก ฮือแต่เสียดายสีโมเดลว่ะ แกว่าไงกัน splash ก็ไม่เท่าไหร่เนาะ splash ก็ แกฉันว่ามันมีปัญหาที่สีเว้ยสีโมเดลอะ เอฟเฟกคือที่สุดเอฟเฟกนี่คือถ้าเอฟเฟกเดียวให้10แต่ว่าถ้าโดยรวมอะ ขอให้8แล้วกันแกน้อยกว่า Sivir คือ Sivir คือเขามาองค์รวมแบบ ทุกอย่างมันคือ match กันหมด ดีโมเดลดี เอฟเฟกต์กำลังดีเข้าธีมแต่เนี้ยคือ นี่ไม่ค่อยชอบโมเดลเท่าไหร่อ่ะ แต่เอฟเฟกต์สวยน่ารัก เสียดายแกน่าจะทำแบบให้มันสดใสไปเลยเนาะ แอบเสียดาย <laughs> โอเควันนี้แกหมดแล้ว ฉันเซ็งมากปีนี้เข้ามาแค่2ตัวจริงๆเซต skill April Fool's Day อ่ะดีทุกปีเลยนะ คือเขาเหมือนทำแบบปล่อยจอยไม่ต้องคิดอะไรเยอะอ่ะ <laughs> มันก็เลยเหมือนแบบ ออกมาดูสนุกดูเป็นอะไรแปลกๆใหม่ๆก็อยากให้ถ้าวิงวอนขอ Riot ถ้า Riot ได้มาฟัง <laughs> ก็พูดไปเรื่อยเนาะ ขอเอายูมิเข้ามาเหอะ Cat and Dog กลับมาหน่อยเนาะโอ้ อยากให้เขายูมิเข้ามาก โอเคแกวันนี้พอแค่นี้แหละมาแค่2ตัว เหมือนเคยถ้าทุกคนคิดเห็นยังไงอย่าคิดเห็นไม่ตรงกับฉันคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของฉันอาจจะแบบไม่เลิศไม่อะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลย วันนี้ก็ไปแล้วถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs>